คนนี้คือตารางเรียนเทอม2ของเรา เราอ่านให้ จันทร์ภาษาไทยคณิตศาสตร์ อังกฤษวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ประวัติศาสตร์ อังคารก็จะมีการงานอาชีพคณิตศาสตร์ ดนตรีศิลปะภาษาไทย ชมรม พุธก็จะมีภาษาไทย อังกฤษ สุขศึกษาและพละศึกษา คณิตศาสตร์แนะแนว พระพุทธศาสนา บางโรงเรียนก็เรียนแนะแนว บางโรงเรียนก็ ไม่เรียนพระพุทธ บางทีก็ไม่เรียนแนะแนว บางโรงเรียนเรียนพระพุทธศาสนา บางโรงเรียนไม่เรียนนะ ต่อไปพฤหัสก็จะมีคณิตศาสตร์ อังกฤษ วิทยาศาสตร์ อังกฤษ ตัวเล็ก ตัวเล็กอะเราจะบอกให้นะ ตัวเล็ก ลืมเขียนอะไอตัวเนี้ย L I I ตัว I ขอเขียนก่อน โอเค นี่ไง อังกฤษ วิทยาศาสตร์ อังกฤษ ก็คืออันเล็กก็จะเป็นสำเนียงไทย ส่วนพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นแบบ ว่าสำเนียงอังกฤษเลยอะ มึงก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าเราซูม ต่อไปภาษาไทย ลูกเสือยุวกาชาด ศุกร์ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ นาฏศิลป์ วิทยาศาสตร์ อังกฤษ คิดก็คือเป็นอังกฤษของเด็กอะป.2 แต่เรียนของเด็ก ต่อไปสังคม ต่อไปเราไปเล่น Among Us กันต่อเลย นี่ทุกคนมี 12 คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะ ไปดูกันเลยเราเป็น นี่คือเหลืองนะเขาแยกไม่ออกซูมไม่ดู นี่คือเหลือง อันนี้ส้ม เราเป็นชมพูกัน อุ้ยเราได้เป็นฆาตกร spy ชมพู ตัวแฝงส้ม กิ้งก่าล่องหนเทา มาหัวปาดไปคนนึงดึง เราคิดว่าสีส้ม โอ้โห หัวส้มกันหมดเลยเหรอเนี่ย หูเบากันมาก ส้มตัวแฝง โอ้ แล้วเหลือกับเทากับชมพู เรากับเทาเนี่ย ครูดาวก็ 20 ขอป้าไป double report โอ้โห 6 คนต้องฆ่าอีกประมาณ 4 คน เขาบอกก่อน ว่าเทาโอ้โหเสียเพื่อนไปอีกแล้วเทากิ้งก่าล่องหนมันเหลือเราคนเดียว ขอปาดต่อหน้า บอกอีกไม่รู้ ท้อใจจริงเลย มาบอกว่าไม่รู้ เราฆ่าต่อหน้าเนี่ยฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย1 2 3 4โอ้โห ใคร4คน ไป โกนหมดค่ะโอ้ยปิดไฟ ปาดแดงไปเลยสิ นี่ดู ตั้งใจสั่งคน มาบอกชมพูได้ไงละโหวตเลยโหวตน้ำตาลเลยมาบอก ชมพูได้ไง บอกเลยสายเหลี่ยมสายเหลี่ยม สายเนียน นาโหวตน้ำตาลอีก โอ้ยสวยแล้วเราเลย ปิดไฟ ยับเยินและ ฆ่าไปแล้ว7 คน เฮ้ยแก้ไฟกันเสร็จแล้ว ไม่มาบอกชมพู ยัง กลายคนหนึ่ง ฆ่าเลยชนะวู้ฮู้ วู้ฮู้ MVP คือเทา ทำไมเราได้ที่3เนี่ยเราก็ คนอื่นแทนแล้วนะ นี่คนหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว เย่ชนะ เฮ้ยเราได้ฆาตกรมาใหม่ นักล่าฆาตกร ก็คือเราสามารถฆ่าฆาตกรคู่กันเองก็ได้ ล่าฆาตกร ออนไง เราเล่นก็สองตานี่ชมพูน้ำตาลม่วงอ่อนเราเป็นนักล่าฆาตกรเราฆ่าฆาตกรกันเองก็ได้ หรือฆ่าแบบใครก็ได้อะ ทุกคนอันนี้เราตั้งเองนะ ไป เราไม่ปากฆาตกรตัวเองหรอกเราไปกับใครอะเมื่อกี้ ชมพูแล้วก็อะไรอะ ลืม ชมพูน้ำตาลอะไรอะ ม่วงม่วง ชมพูน้ำตาลม่วงไป แต่เราจะไม่ปาดฆาตกรกันเองนะ ก็ปาดไปเลยสิครับไม่เอาดีกว่าเล่นสับตาดีกว่า นี่ดูฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง เพื่อน เพื่อนเพื่อน เป็นกาเขียว ตึง ดูสิ พวกเขาตายตั้ง2คน โอ้โห มันเยอะตรงไหน มี12คน เอ้า ลืม บอลืมมอ ใครเป็นคนบอกเมื่อกี้ ไอ้เหลืองเอาหมดเหลืองออกเลย อ้าว เหลืองไม่ใช่ตัวแฝงฮ่าอันใครกี่คนนะ ต้องใคร3คน double kill กันเลย double kill เพื่อนฆ่าไปหนึ่ง แล้วก็ฆ่าไปเลยสิ ฮ่าฮ่าโอ้โห โอเค เราเล่นแบบ สร้างห้องตัวเองอะ ตาต่อไปเราคงได้เป็นเหมือนเดิม ม่วงชมพูมิ้น มิ้นอยากเขียนแบบมีกลัน เราเป็นนักล่าฆาตกรเหมือนเดิม ขอปาด ชมพูต่อหน้าต่อตา โอ้มาไม่นะ ชมพูนักล่าฆาตกรโอ้งอนยิ้ว
มีสิ่งที่เขาไม่มีวันนี้ มีบ้าน ความสงบ เขาหวังว่า
double kill ไปเลย โหวตไอ้ม่วง ม่วง spy เอา4ตาดีกว่าไม่เอา3ตาดีกว่า3ตาน้อยไป โอ้ย งอนยิ้วงอนลิ้ว ก็ปาดคนนึง คุณดำต่อหน้าต่อตา อะไร ดำไม่ต้องแก้ตัว <laughs> ดำไม่ต้องแก้ตัวหัวดำมาก ดำไม่ใช่ตัวแฝงค่ะใครคนหนึ่งใครคนหนึ่ง ฆ่าเลยเย่เราใช้บัตรตัวแฝงหมดเลย เย่เปลี่ยนด่าน คราวนี้จะเป็นชื่อ เป็นกับ เราเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ FRE อะไรแล้วก็เบส อายุ11โอเค งั้นขอปาดไปคนหนึ่งเพื่อน double kill เลยเมื่อกี้เราจะไม่ได้เราขอเปลี่ยนใหม่ เป็นเรา เขียวอ่อน น้ำเงิน double kill กันเลย เขาบอกว่าเราเป็นไม่นะ เบดนักล่าฆาตกรไม่นะ ปาดกันสองคนอีกแล้ว ตึง ไอเขียวอ่อนไม่นะ เบ17วายนินจาเจ้าพ่ออันนี้แรงมากนะ ตึง ไอ้น้ำเงินต่อหรือไม่นะ ไม่น้ำพ่ายแพ้ ยิงตายหนึ่งกว่าต้องชนะ ต่อไปเป็นสี คนนี้ฆาตกร4คนเพราะว่ามี18คน ที่จริงเราล้อเล่นมันมีแค่12คนเหมือนเดิมดำชมพูม่วง เราเป็นนักล่าฆาตกรอีกแล้ว ปาด3ตึง ปวดดำออกไม่นะนี่ไงดำตัวแฝงขอปาดสักที อีก3คน2คนต่างหากโอเค คูดาว20 วิอะ อย่างเร็ว บายโอเคทุกคนชนะแล้วบาย